ไพ่ยิปซีต้องการบอกอะไรคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะ Page of Wands นะครับ คุณจะได้เริ่มทำงานอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ หรือสิ่งที่คุณเคยคิดไว้ อยากจะทำในตอนเด็กจะได้กลับมาทำในตอนนี้ พลังงานตอนนี้เหมือนคุณมีไอเดียที่จะทำอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้ชีวิตคุณไม่เหมือนเดิม 5 ถ้วยถึงเรื่องที่ผ่านมาจะทำให้คุณเสียใจและรู้สึกหมดหวัง และยังเดินออกมาจากเรื่องที่เสียใจไม่ได้ หรือเรื่องที่ทำพลาดไป ขอให้คุณให้อภัยตัวเองและยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากเรื่องเดิมๆนะครับ 6 ถ้วย เมื่อคุณออกจากเรื่องเดิมๆ คุณจะได้พบกับความอบอุ่นที่เมื่อก่อนคุณเคยได้รับความรู้สึกเหมือนพี่ดูแลน้อง ความรู้สึกเหมือนคุณมีค่าและน่าทะนุถนอมจริงๆแล้วคุณมีค่าในตัวคุณอยู่แล้วนะ และก็เป็นไปได้ว่าจะได้เจอกับคนที่รู้จักเมื่อนานมาแล้ว ห่างกันไปนานแล้วจะได้เจอกันอีกครั้ง ไม่เฉพาะคนรักนะครับ แต่รวมถึงเพื่อนอาจจะเป็นพี่ที่ทำงาน โอ้ลิ้นพันกันสละ หัวหน้าเก่าหรือคนที่รู้จักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับมีสิทธิ์จะได้พบเจอสี่เหรียญตอนนี้คุณค่อนข้างจะรัดกุมและชัดเจนเรื่องการเงิน เป็นไปได้ว่าคุณเริ่มใส่ใจสุขภาพทางการเงินของคุณมากขึ้น แล้วจะใช้หรือเสียเงินให้กับเรื่องที่จำเป็นเท่านั้น ดีมากๆนะครับ ปรบมือรัวให้เลย ก็อย่างว่าล่ะครับ กว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทเนาะ ไม่ได้เรื่องง่ายๆเลย หรือจะหาง่ายก็ตาม แต่ก็อยากให้เงินอยู่กับเรานานๆเนอะ10 ไม้ และช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้น แต่เป็นอะไรที่ควบคุมได้ และบางทีมีเอางานกลับไปทำที่บ้านด้วยนะ ก็อย่าหักโหมจนเกินไปละ เพราะคุณอยากให้เสร็จสักทีงานที่คุณรับผิดชอบ ตอนนี้ใกล้จะสำเร็จแล้ว คุณเก่งนะ และจะผ่านมันไปได้ อย่างไรก็ดีครับ คุณอย่าเสียเวลาให้กับเรื่องที่ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ อยู่กับปัจจุบันและทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเหมือนที่แล้วมา สิ่งที่พลาดไปแล้วให้เป็นบทเรียนนะครับ ทุกคนเคยพลาดครับ เคยล้ม แต่มันต่างกันตรงที่เราล้มและลุกขึ้นไปต่อได้ไวแค่ไหน ท้ายสุดนี้ขออธิษฐานต่อพระเจ้าครับ ทรงเมตตาและมอบกำลังหนุนใจพวกคุณให้ผ่านเรื่องที่คุณติดอยู่อย่างมีสติ โดยกำลังของพระองค์ขอให้คุณพบเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณนะครับ และขอให้พระองค์อวยพรพี่ๆทุกคนนะครับ